ที่ผ่านมาฉันขอโทษนะตีปนมาเฮาย้อนคว้างนาะสิ่งที่ไม่ดีฉันจะไม่ทำอีกแล้วนะลองอําลีเฮาตีอําเฮ็ดแทงเย้านาต่อไปนี้ฉันจะเป็นคนดีแต่เอาใน่กว่าเฮาตีเป็นก้นดี ฉันขอเวดาหน่อยนะเขาย้อนข้าวย้ำอีกหนึ่งนาะฉันไม่ยอมแพ้เธอเพาอ่ำย่อมซุ้มสูอย่าเสียเวลากับคนที่ไม่รักเราอย่าซุ้มข้าวยามต้อมก้นตีอ่ำหักเฮา ทำดีแค่ไหนเธอก็ไม่รักเฮดหลีตานฮือก็สูอําฮัดฉันไม่ใช่คนเลยเฮาอรรําเซอกุนมีขอบคุณที่ให้กำลังใจนะยินโซมตีปั่นแห้งใจนาฉันรู้นะว่าเธอมีแฟนใหม่ เข้าหู้อยู่นะวาสูนีก็หักหมอือจำวันที่เราเจอกันได้ไหมจองต้องไลมือวันเฮาทบกันฉันรอเธอมานานแล้วนะเข้าเป้าสู่หึงเย้านะคนที่ฉันรักมากที่สุด ก็อันเท่าหักเสเปินรักกันนานนานนะหักกันหึงๆึงหน้าฉันเห็นเธอมีความสุขฉันก็มีความสุขแล้วเฮ้าหันสูมีตั้งเสื้อใจเฮาก็มีตั้งเสื้อใจเย้า